วันนี้เป็นทรงผมสไตล์อะไรเกาหลีเหรอ
เราสี่สนาม ทั้งหมดเลย
เดี๋ยว สามทุ่มครึ่งถึงจะ5ตอนนี้4ละ
ขนมขนม
ตอนนี้เหรอ
เขาเขียนราคาอะไรไว้ที่ถุงเรียบร้อย
130เองเหรอ 75 65นี่เหรอ
เขาเขียนเท่าไหร่
75 65
ได้เหรอ
140ดิ
ไม่ใช่
130แสดงว่าเรา65
เออ
อ๋อ
เขาขายไม่แพง ไอเตยมันด่าตลอดแหละว่ามันได้กำไร
พี่น้ำยืมได้ไหมคะ
สแกนเลยไม่ได้
ไลฟ์ หรือว่าใช่
นี่เหรอ
จ่าย
ดู
ใช้
ทำดี
แบตก่อนนะ
ฮะ
ดูแบตก่อน
ทำไมอ่ะ ว่าคุณแล้วจะยังบอกเลย
ได้อยู่
เรามีกี่คอร์ดนะคะ
สี่
เป้
อย่างละคอร์ดไปเลย
เอาใช่
เดี๋ยวเขาก็ตกใจอีกเฮ้ยมีอะไร
ช่วย
<laughs> มีคนเดินสวนไปนะเมื่อกี้เขาบอกว่า
หมายถึง ไม่ค่อยคบกันนาน
ปกติน่ะหกคอร์ดเต็มเลยนะวันนี้ถือว่าคนยังน้อยยังไม่เห็นไง
แต่ช่วงนี้ก็
เออ
เขาบอกว่าปกติมาที่ไรแบบจองแบบหกคอร์ดหกคอร์ดหมด
พี่อ่ะ เขาขายสองคนอ่ะแล้วก็ กินแล้วเขาชอบเขาก็เลยสั่งยาวเลย ก็กูก็เลยเริ่มมีแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเค้กเขาอร่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย
วงไม่ได้ลงชื่อใช่ไหมวงอ่ะ
แล้วไอ้เนี่ย
ไม่ค่ะน้องวองบอกรอดูก่อน
เขาจะมากินน้ำเขา
คนนั้นน่าอยากกินอะไรแต่จำไม่ได้
<laughs> ไลฟ์ขาย
แฮมชีสเลย
เนี่ยนักกีฬา
แล้ว กินอะไรวะ
ไม่ค่ะมันมีแฮมไอ้มันมี
เป็นเค้ก
ไม่มันเป็นขนมปังอีกทีแล้วก็เป็นเค้กแฮมชีสอันนั้นเป็นของคาวนะพี่
เหรอ
อันที่ลูกพี่ไอ้บุ้งอยากกินอ่ะอันนั้นคือของคาว
เอาเหรอแต่ว่ามีเค้กด้วย
เออ ไม่หรอกเขาทำเป็นรูปเค้กเฉยๆ
เค้กทอฟฟี่เค้ก ทอฟฟี่ที่เคยกิน
อ๋อ
อ่า
ค่ะใช่
แต่นึกไม่ถึงนึกไม่ทันตอนนั้นน่ะ
อ๋อเธอนึกว่าเป็นของพี่สาวพี่เหรอไม่ใช่ของพี่สาวไอ้เตย อย่าไปดูไอ้เตย คือ เนาะน้ำใช่ไหม อย่าไปดูไอ้เตย
ดูเตยก็ได้แต่คิดทางตรงข้าม
เออตรงข้ามทุกอย่างพี่ชายพี่สาวเขาคนละอย่าง พี่สาวคุณเตยนี่กินช้อนไม่คู่กันนี่ไม่ได้นะ
เป็นพ่อหนูเนี่ย
ช้อน ช้อนต้องเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
ช้อนต้องเหมือนกันและช้อนต้องกินช้อนส้อมเท่านั้นกินช้อนสั้นไม่ได้
และ ถ้วยขนมไอ้ จานขนมคือจานขนมพี่จานของเขาสมมติว่าเขาซื้อซูชิมาถ้าเป็นหนูหนูกินในกล่องใช่ไหมไม่ได้เขาต้องใส่จานหาไอ้น้ำดิ
จัดสวยๆต้อง
ต้องจัด
อ๋
สวยๆ
ใส่
อ
แอร์ดีๆหน่อย
เขากินชาที่บ้านต้องมีอะไรรองของเขาซ่อมเซิมอะไรเขาก็มา
ดีแหละ
อย่าไปคุยเตย คนละอย่าง
แต่หนูไม่เข้าใจพ่อหนูพ่อหนู
พี่เตยก็คือกินในกล่องเลย
พ่อหนูไม่กินช้อนสั้นเลยอ่ะแปลก
พี่เตยหาข้าวให้พ่อกินก็คือให้พ่อกินในกล่องแล้วแหละ
ใช่
ไม่เอาใส่จานให้พ่อ
ไม่เอาใส่จาน
พี่ก็สั่งแหละบางทีพี่ก็สั่งไป
ว้าว
นู่นนี่นั่น
ในลูก
ลงในเส้นนิดนึง
อันนี้มันเป็นโยเกิร์ตไงที่ไม่เคยกินไม่รู้เสียที
น่ากินน่ากิน
ไม่แล้วดูผลไม้ที่มัน
ก็ใช่ไงมันก็ไม่เหรอหนูก็จะว่า75 65ผมบอกเอ้ามัน130ก็แค่5 6 5
พี่อยากเอาอยากซื้อร้านอื่นแม่ง130พี่บอกว่าถูกมันไม่แพง ได้แล้วพอแล้ว
โซ เป็นราคาพี่จริงไหม
เขา home เขาบอกว่าเขา homemade ไงเขาแบบขายที่บ้าน
ไม่มีค่าไม่มีค่า
เขา เขาทำส่งไหม รับส่งไหมแบบว่าถ้าสมมติว่าคือ
ทำเยอะเหรอ
ถ้ามีอีเวนต์
เราไปขายเหรอ
ไม่เพื่อนหนูเปิดคาเฟ่ เขาไม่ทำเค้กเองแต่แบบว่าจะเอาเค้กสั่งเค้กมาอย่างเงี้ย
เธอติดต่อสิ
ดูขอ contact หน่อยสิ
ได้ ร้านอะไรคาเฟ่
เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนชิมร้านไฮโล
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่สนาม80
เดี๋ยวพี่ให้ contact
เอา
พี่ให้ไปทางไลน์นะ
อ่าฮะ เพราะว่ามันมีสองร้านมันจะมี ร้านเซฟเก่าพี่รู้พี่แบบจะรู้จักไหม
เซฟอ่ะ
เซฟ
เซฟอ๋อ
เซฟเก่าแต่ที่ได้เพื่อนไปเซฟ คือมันอ่ะจะหารเค้กกันตลอดเห็นว่า โดนเขาบังคับสั่งแบบ12ชิ้นใช่ไหมก็จะแบ่งไปร้านนี้6ร้านนี้6อะไรเงี้ยเขาจะขาย12ชิ้นค่ะ
แล้วตูนอยากกินเค้กของปลอมมันคิดแค่850 250
เจอแน่ เจอแน่
ที่มันเนี่ยถ้าสั่งประจำมาอย่างโรงงานที่สั่งประจำ
เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนชิมดีกว่า
พี่ตั้ม พี่ตั้มพี่นันหนังกับพี่เตย ได้แล้ว อันนั้นต้องให้ความร้อนแสงสว่างเข้าถึงไหม
ใช่มันโซลาร์
เนี่ยใช่
ชาร์จไว้เหรออ๋อของใครคะน่ะ
เซลล์ใช่ ของพี่นัน
อ๋อ
เซบีจี
อันไหนที่มีเรือนเดียว
เราเอาไฟส่องไว้เลย
อะ
อันไหนที่มีเรือนเดียว
สีฟ้า
สีฟ้าใช่ไหมโอ้โห
จับฉลากสองเรือนเลยนะของพี่นันอะตอนแรกคน
ทำไมจับอ่ะ
อีกเรือนก็จับเหรอ
จับที่จริงจับตอนแรกคนคิดว่าของพี่เบียร์ได้หรือเปล่าเอาสรุปเป็นของพี่นันสองเรือนเลย
นะ เพราะว่ามันมีเรือนเดียวมันไม่น่าได้ใช่ไหมปกติ
ถ้าแบบ5 เรือน9 เรือน1 เรือน 2 เรือนโอกาสที่จะ
เออ สูงกว่าอันนี้มันเรือนเดียว
พนักงาน1,000 2,000 คนพี่นัน
จับฉลากยังไงเหรอ
ก็หมายถึงว่า
ไม่คือถ้าจองรุ่นเดียวกันน่ะ
ใช่
แล้วมันเหลือเรือนเดียวแต่มีคนจองห้าคนอย่างเงี้ย
อย่างเช่น
อ๋อ
ก็ต้องจับว่าใครจะได้
จับอ๋อแล้วผลได้มา
มีสิทธิ์ได้คนเดียว
โอ้
ได้มาสอง
โอ
อันนี้มันเหลือเรือน้เดียว
แต่ไม่รู้ว่าเขาจองกันมากี่คนไง
แต่อีกอันนึงมันเหลือ13 เรือนนะ
ใช่
13 เรือนก็จองหมดเหรอ
ขนา ด โหมดพี่นั้นพนักงานพันเกือบ2,000เราไม่รู้ด้วยว่าเขาจองรุ่นไหน
อ๋อเราไม่รู้ด้วยว่าเราเขาจองกี่คน
ใช่ ใช่เราไม่รู้ด้วยว่าเขาจองรุ่นไหน
แสดงว่านี่
อ๋
จองกี่คน
คือจับ
อ
ได้สองเรือนเลย
ใช่ผมก็ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นของพี่นันเรือนหนึ่งของพี่เบียร์เรือนหนึ่งหรือเปล่า
เพราะเบียร์เก้าอ่ะเนาะ
ใช่ผม
โอกาสลุ้นคิดว่าอันเดือนเดียวไม่น่าได้
ก็เลย ใช่คิดว่าเรือนเดียวไม่น่าได้ <laughs> เพราะว่ายังไงแบบเรือนเดียวมันต้องมีคนจองมาแหละอะ
มี ก็น่าจะมีนะ
<laughs> มีอยู่แล้ว
เออ
ถ้า
มันเป็นไปไม่ได้เนาะ
3 เรือน4 เรือนโอกาสน้อยมากที่จะได้
เออ
ต้องดวงจริงๆ เพราะว่าเขาจับกันเป็นร้อยรุ่นนะพี่นันเพราะว่า
ใช่ อ๋อ
ใช่แต่ถ้าอันเขาดูความต้องการของคนด้วย
อ่า
อย่าง40 เรือนนะของฝนอะจองไป รอบแรกอะได้เลยแต่รอบที่สองไม่ได้ไง
อ๋อ
รอบที่สองต้อง walk in ไปหน้าร้านแล้วซึ่ง เขาปล่อยให้หมดเลยพนักงานมา
หน้าร้านคือถ้ายังอยู่
ใช่ยังอยู่เขาปล่อยหมดเลยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อย
อ่า อันนี้คือส่วนที่หลุดจากจอง
ที่เหลือจองใช่
ร้าน
แต่ถ้าจองรอบแรกคือได้ชัวร์ถ้าจับสลากแล้วคือก็ออกจองคือได้ชัวร์ในล็อตแรกอ่ะ
อืม ล็อตพวกนี้ก็
โอเค
แล้วแต่ว่า
ล็อตที่เหลือเขาก็ปล่อยเลย
ก็อยู่บ้าน
มันเห็นวนไปดูกันทั้งวัน
ใช่ จองทั้งวันทั้งเย็นทั้งคืนด้วย คนไม่มีเวลาเฉยวันแรกนะเพราะวันแรกมันของมันจะเยอะ
ใช่
ฝนอ่ะวันนั้นฝนยุ่งทั้งวันเลยและเข้าไม่ถึงด้วย
แบบมันจะเยอะใช่ไหมล่ะ
ขอเครดิตเป็นชื่อร้านกูได้ไหม
แบบโอ้โหมากกรรมมาก
อันนี้น้องแบบน้องที่เขาทำงาน
เตย
กับพี่สาว
ขายเค้กกันมาขายเค้ก
ที่ถามไปอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็สั่งเขาทำรูปพระเครื่องก็ได้แล้วก็ขาย
เออ
จองกันสนุกสนานเหมือนแจกฟรีเดินขึ้นเดินลงทั้งวัน
ทำไม
มันถูกจริงถ้า
เออใช่
ตี บอกได้เลยว่าอะไร
ทำไมร้านหนูต้องแบบคนอื่นเขาแบบ
บอกใช่เขาเอาไปปล่อยกันเต็มรับหิ้วกันเต็มที่มาเนี่ยพนักงานคือ
แล้วเขาว่าชอบไอ้นั่น
โหไม่ต่ำกว่า 10 กว่าเรือนที่
พวก ขนมข้าวหลามอะไรอย่างเงี้ย
ต่อคน เพราะเขารับจองกันมาแบบรับจองมาถ้าใคร
หลีหนึ่งเป้ไหม
เขาก็ไม่ได้เน้นไหนนะเขาแต่ใจรัก
จองรอบแรกน่ะผมบอกว่า รอบแรกน่ะอย่าไปจองเลย
มันไม่ใช่50เนาะ มัน70อ่ะ70นี่มันเยอะมาก
70% 50 ถึง 70% เยอะมากแล้วเขาไม่สามารถปล่อยขายข้างนอกได้
50ที่เห็นมีไม่กี่เรือนเอง นอกนั้น70หมดเลย
ใช่ ใช่ เขาน่าจะล้างสต็อกเขาเคลียร์สต็อกแต่ละปีแต่ละปี
ที่ส่ง contact ให้ในไลน์ แพ็คคือ
บางทีพอรุ่นไหนเขาสต็อกเยอะมันก็จะเยอะ
แต่ว่าโทรในติดต่อในเฟซ
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยนั่น
ใช่
รอบนะ
รอบหน้าจีช็อค รอบที่แล้วอ่ะจีช็อคเยอะจริงเยอะ
ดีครับ
นะดีฮะฟองไม่มานะ
รอบ
ของไม่มาเอ้าทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ ฟองป่วยฟองป่วย
เป็นเมลอนก็เยอะ
อันนั้นเท่าไหร่
เราอ่ะน่าจะแฮงก์
เลี้ยงอะไรโอ้โหไม่มี
<laughs>
ประมาณ
เลี้ยงหรอกนะพี่เนาะ
แข็งอีกเหี้ย
ถึงกัน รอบที่แล้ว
การ50 ถึง 80%เลยรอบที่แล้ว แต่รอบที่แล้วเยอะเหมือนกันมาทุกรอบก็หมดทุกรอบ
รอบที่แล้วพี่ไม่ได้บอกพี่สาวตอนนั้น
ใช่
ก็บอกเขาป้านาฬิกามีเป็น10 เรือนเลย
เพราะว่าคนบอกว่าใช่ถ้าอยากจองคือจองรอบแรกรอบแรกน่ะคือถ้าได้คือได้เลยแล้ว เรามีสิทธิ์ลุ้นมากกว่า
จริงตอนนี้ถ่านแค่เอามาให้พี่เปลี่ยนถ่านอยู่2 เดือนพี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนให้เลย
ผลอีกเรือนนึงผ่านหมดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
แม็กไอ้แป๊กไปไหนอะนะ
กินข้าวกับเจ้านาย
พี่ยังไม่เปลี่ยนให้เขาเลยอ่ะ
สา
เปลี่ยนเป็นใช่ไหมพี่นัน
เป็น
เปลี่ยนเท่าไหร่
แต่ว่าบอกจะกินถึง 3 ทุ่ม
อ๋อมาเปลี่ยน
มันต้องแกะแล้วก็ดู
มั้ง
อ๋ออาจจะตามมาเปล่า
ผ่านใช่ไหม
ตามมาดูมั้ง
ถ่านว่าใช้เบอร์อะไรแล้วพี่ถึงสั่ง
แต่คงไม่เล่น
ของคนเอาคน
3 ทุ่มเล่นสนามเองเหรอ
เคยไปดู
โอ้
ได้ถ้ามีนั่นเราก็สั่งถ่านมาแล้วอันนั้นมันง่ายแต่ว่าถ้าแกะแล้วก็มาดูเออเป็นพี่ถาม
ตี2 ชั่วโมงเหลือ
คนเคยไปเปลี่ยนร้านนึงแล้วทีนี้มันผ่านมันหมดเร็วมากแล้วไปเคลมหลายรอบคนเลย
อะไร
การทองอ่ะ
นั่นแหละพี่ถึงเลือกใน Shopee อ่ะมันจะมีร้านที่ถ่านดีหน่อย
ใช่
พี่ต้องเลือก
นั่นแหละ
เอ้ยลืมรองเท้าให้พี่เตย
แต่ราคามันก็จะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคนส่งให้พี่นันดูพี่นันคิดค่าเปลี่ยนมาแล้ว
บอกไม่ได้
แสงอะไร
อุ้ย
40 50ผ่านมา
ใช่ไหมคะ
อันนี้คืออย่างดีนะแต่ถ้าอย่างไม่ดี
เพราะคนชอบรุ่นหนึ่งอ่ะคนชอบใส่รุ่น WG แต่ว่ามันผ่านหมด
ถ้าถ่านแบบ
พี่ตั้มพี่นัน
อย่างถ่านถูกอะตกก้อนละ5 บาท
แล้วก็หนังกับพี่เตย
ที่เขาเปลี่ยนทั้งหมดเร็วอะ
ใช่
เพราะ ทีแรกพี่ก็เอาแบบนั้นอะไปเปลี่ยนให้พี่สาว
ใช่ไหม
สาวบอกเดือนเดียวหมด
ใช่เดือนเดียวหมดรอบแรกมันรอบแรกนะที่ฝนเปลี่ยนรอบแรกเป็นปีเลย
รอบหลังพี่ก็เลยไปดูใน Shopee แล้วก็ดูในถ่านที่แบบดี
รอบนี้มันรับประกันปีนึงไงแต่ว่าคือแบบเดือนนึงหมดเดือนนึงหมดเดือนนึงหมดจนแบบไม่เคลมแม่งเราจะไปเปลี่ยนร้านแล้วไม่เอาไปเคลมแล้ว
แต่นี่แหละ
มันขี้เกียจตั้งเวลาใหม่
ไม่แพงนะถ่านมา น่าจะไม่ถึง100แน่ๆมีอาจจะ 40 50อะไรเงี้ย
พี่นันรบกวนหน่อย ผมก็เลยยังไม่ได้ไปเปลี่ยน
ไม่ถ้าบอกเบอร์ถ่านมาได้อ่ะจะได้สั่ง
แช่ไว้ก่อนพี่ก็แช่หอยพองไว้ก่อน
คนไม่รู้เบอร์ถ่านคนบอกไม่ได้เขามีเบอร์ถ่านไหมคะมีถ่านก็ให้ดู
ได้ถ้ามีอย่างนั้นอ่ะได้โอเคเลย
แล้วผมจะถ่าย
เพราะว่าพี่ ยังสั่งผิดตามเบอร์ไม่งั้นอ่ะมันต้องแกะ เสร็จแล้วแกะลอง เออ
ได้มันมีกล้องเก่าอยู่เวลาเปลี่ยนเขา
ด่าเลยกูด่าผัวกู
อะไรพี่แหม่ม
เอากล้อง
โอเคมีเบอร์อยู่ที่ก้อนเก่า ถ้างั้นจะสั่งแทนก็ได้
วันนี้คนสนุกสนานมากขายเอาสังคมเอ้ยไม่ไปซื้อเอาสังคมมาก
ปักกูแล้วกิน
เอาไหมคะเอาไหมคะเหมือนจะแบบวุ่นวายทั้งวันกับนาฬิกา2 วันแล้วผลวันแรกนะวุ่นไม่ได้เพราะว่าต้องปิดงบแบบ
งานไม่ได้แลกเบอร์
เล่น ลงไม่ได้เดี๋ยวนายตาคนเองคนเลยแบบ
เดี๋ยวแรกเลยกูเหนื่อย
เพราะงานไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ ก็เลยแบบ
เกม
ทำบัญชีเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีปัญหา
พี่น้ำไม่ยอมตามไป
ป่าน
เกี่ยวกับเรื่องบัญชี
เมื่อวาน
<laughs>
แบบ
ป่านน้ำทีมตา
อะไรเนี่ย ปรึกษาพี่สาวพี่ได้นะเปิด
อ๋อ
ส่วนใหญ่สงสัยข้อกฎหมาย
ค่ะ พี่ทีม
บางอย่างอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้เขามี audit อยู่ audit ของบริษัทแล้วเขามีนี่พวกอะไรไม่ศึกษาที่บริษัท แล้วก็ปิดงบตัวเอง ตลกมากสนุกสนานเอาไหมเอาไหมลงไปที่ไหนก็ได้ขึ้นมาตลอดลงไปที่ไหนก็ได้ขึ้นมาตลอด
น้องก๊อฟน้องก๊อฟฝนแม็กกับแพลว
มันอดไม่ได้ มันเยอะเยินมาก
มันไม่เห็นแล้วราคา
แม็กกับแพลว
ราคามันเดินมาก
แล้วไอ้ตั้มล่ะ
ราคา
พี่นัน
พี่ตั้มรอพี่ตั้มพี่นันพี่เตย
มันไม่ใช่น่าสู้อ่ะ
มันต้องแย่งเชียร์มากไม่ใช่ว่าที่ฝนถ่ายมาคือจะได้เลยคือมีคนรอหยิบตลอดเวลา
แล้วเดี๋ยวพี่ตั้มค่อยมาตีเบา แพลว
ฝนถึงบอกว่าถ้าจะเอารีบเอานะถ้าจะเอารีบเอานะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือบอกแล้วเขาก็ นั่น
หมดแล้วตอนนี้คือหมดเกลี้ยงปกติจะอยู่เย็นหมดจ้า
ใช่
โอ้ยถ้าน่ารายได้จะเข้าเป็นล้านนะ มันตั้งแบบตั้งหลายพันเดือนอ่ะ
ไอ้ที่ขายมาทั้งหมดเกลี้ยงหมดเลย
หมดแล้วหมด
แต่ไม่หาเศร้าเนาะ
ใช่
เจอพี่ทิมน่ะ
นาฬิกาเหลือไหม
มีแต่ไม่
ซื้อไม่ทัน
โอ้ยพี่เรือน G-Shock ไม่มีแล้วมีถ้าจะมีเป็นเรือน
นั่งเข้า
General เอาไหมควรจะเอามาปล่อย
กับพ่อ
เดี๋ยวเราของผู้หญิง
มีของผู้หญิงกับของผู้ชาย
ไม่ขายดูสีแดงอันนั้นพี่สาว
เจอ
สีแดงหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้ G-Shock หมดแล้ว
ไอ้รุ่นนั้นนะพี่สาวพี่แล้ว
อ๋อ
คนที่บอกพี่โจถ้าจะเอารีบเอามันคือมันมีคนเอาหน้าตู้
ไม่กำลังดูผมกำลังดูไอ้ตัวนั่นน่ะที่มัน3,000 บาท
อย่าตัดสินใจนาน
ใช่พอดู3,000 บาทแล้วมันทำอะไรแล้วมันเป็นแบบของ sport gear หรือเปล่าพอมาดูมันไม่ใช่ผมก็เลยแบบ
ใช่ส่วนใหญ่ของคาซิโอจะไม่ค่อย
มีหมดแล้ว
จะไม่ค่อยสปอร์ตแบบ
แบบวิ่งอ่ะแบบวิ่งอะไรเงี้ย
ฟังก์ชัน จะไม่ค่อยฟังก์ชัน
ไม่ค่อยฟังก์ชันหรอก
อันนั้นเขาจะ
มันมีอยู่ในกลุ่มนั่นไงจะเลื่อนดู ในที่ว่ายังเหลือของอ่ะ
ถ้ามีเดี๋ยวคนจะถ่ายดูแต่มันจะเหลือแค่ General G-Shock หนักหมดแล้ว G-Shock เดี๋ยวถ้าพี่ก็ปล่อยไม่น่า G-Shock ไม่ค่อยมีใครปล่อยเท่าไหร่ G-Shock เป็น DC
เดี๋ยวให้ยืมปืน
เพราะว่าคนได้มาแล้วไง
ตี ปล่อยไหม
ถ้า General Edifice
แต่รถเยอะจริงเห็นราคาแล้วเราใจถ้าเป็นคนใส่นาฬิกา
คน
เป็นไงล่ะต้องมีบ้าง
ใช่เรือน
ยังไงก็ใส่
รายการว่า
พี่ไม่ใช่คนใส่ จริงๆแล้ว
คนควรใส่
ที่บ้าน
ลงไปแล้ว
ให้มาตั้งหลายเรือนแล้วพี่ ไม่ใส่
คน
เขาซื้อแต่ก่อนพี่สาวพี่คนหนึ่งที่คนรองบ้าตัวนี้เยอะ
ไม่ได้เอาของไอโจวางล่างเลยนะ
นี่แล้วพี่โจแล้วแม่คนถือมาด้วยนะ
นะ
รุ่นที่เหลือน่ะ
ไม้น่ะ
สนใจไหมแต่ว่าถ้าถือ
อันนี้มันติดที่คือ
ใช่
แมว แมวแมว
ใช่
อ๋อตอนแรกที่อยู่กับฝนมันไม่มีติดเลย
เพราะว่ามันออกจาก
คืออย่างนี้ ไอ้พวกเนี้ย
เดี๋ยวภูมิพอแล้วนะครับ
กี่เกม
สองเกมครับ
ภูมิพอแล้ว
เขาไม่สบายหรอ
โดนอ้อยโดนลาก
ทำด้วยเหรอ
ไม่ไปนั่งรอไปซื้อเค้ก และ ก็ไอ้เตยไอ้เตยกินเหล้าอยู่กินเบียร์อยู่แล้วก็แม่พี่ก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยก็คือพี่ไม่อยู่เพราะว่าพี่ติดประชุมที่คอนโดใช่ไหมพี่ก็เลยไปประชุมไอ้เตยเขาอยู่ไอ้การเขายิ้มเลยเตยเตยยิ้มมาเลยพี่กินเบียร์ พอเข้ามากินก็เที่ยงคืน ก็คือปกติโดนด่า ไอ้การจะกินแล้วสมอยจะกินแล้วก็แบบ คนที่อยู่ มาถึงเขายักยักกันแล้วไอ้เตยไอ้การนี่
พร้อมยังพร้อมยัง
ไปซื้อมาแช่
อ๋อ
ไอ้น้ำก็โดนบ่นว่าจัดด้วยก่อน
เอาน้ำก็ดื่มเหรอ
โอ้โห ตึกเลยนะ
จริงเหรอ
น้ำกินคอแข็ง
เออบุ้มบุ้มน่ะทราบอยู่บุ้มน่ะรู้อยู่
โอ้ยน้ำกินแข็งนะ
เนอะ
กินมันไม่เมาเลย กินถึงตี 4ไม่เมาเลย
น้ำเหรอ ไม่น่าเชื่อแป๊กอ่ะ
แม็กเมาเร็ว น้ำกินแข็ง ไม่มีออกอาการด้วย
อืม แต่บุ้มเนี่ยทราบอยู่แม่ ขนาดไปก่อนยังใส่ไอ้นั่นไปไหนเขาบอก
เย็นไปแข่ง
เออ ดูเอาอ่ะ
มันร้อนอ่ะดูเสร็จพอจะแข่งปุ๊บ บุ้งมองไม่เห็นลูก จะบอกว่าให้เหงื่อมันออกกับพื้นมาตีโดนห้าลูกหลังห้าลูกแบบตีไปห้าลูก
ตาลายใช่ไหม
อะไรบอกว่าเบียร์หมด เน่คุมเหรอเติ้ลเน่คุมเหรอ เน่คุม โหดมาก สีโหดมาก
ฝั่งนี้ชื่ออะไรบ้าง แดงขาว
อ่อน
บอลกับแก้ม บอลกับแก้ม
คนไหน คนไหน
เสื้อขาว
คนไหน
ชื่อแก้ม นี่เขาเปลี่ยนชื่อใช่
จริงเหรอ
หาตังค์กินน้ำค่ะ
แฟนไงดีแฟนไงดี
ทำไมหาน้ำ
ฝนก็
แฟน